ก่อนที่นางจะ คลอดออกมา นางก็แบบโอ๊ยทำไมแบบ ใน IG เรามีต้องมีแต่แบบ เดี๋ยวก็มูแกลขึ้นมาเป็นวิดีโอ presentation แบบน้ำหอมตัวใหม่ คือยั่วตามากอะถ้ามีใครมา หอมเราก็อาจจะได้กลิ่นว่าน้ำหอมหอมจัง มาค่ะทุกคนเจอกับเกมอีกแล้วนะคะในช่อง SG Channel ช่วงนี้ก็คือช่วงของ Fragrance Lover EP ที่ 4 แล้วนะจ๊ะ ถึงจะเป็น EP ที่ 4 แต่ก็ยังคงแบบหยิบยกเอาบ้านมูแกลอยู่เรื่องของเรื่องคือที่จริงก็ว่าจะหยิบบ้านอื่นนั่นแหละมารีวิวแต่ด้วยความที่ตัวเนี้ยเพิ่งเปิดตัวแล้วก็น่าจะคนรีวิวน่าจะยังน้อยอยู่ก็เลยแบบอยากเอามาเพื่อเป็นเขาเรียกว่ายังไงคลิปประกอบการตัดสินใจของคนที่กำลังอยากจะซื้อน้ำหอมกลิ่นนี้อยู่ว่า น่าจะหารีวิวน้อยอยู่ก็เลยอยากมาบอกเล่า90 กันนะคะ ตัวนี้เปิดตัวเมื่อประมาณเดือนมิถุนาประมาณมิถุนาปีนี้ปี 2022 มิถุนาปี 2022 นะคะ นั่นก็คือ น้อง alien นะนี้มีนามว่า Alien Goddess Intense ชื่อคุณไหมคุณเนาะคุณสิก็เพราะว่า ตัวนี้ก็ Goddess เหมือนกันแต่ตัวนี้เป็น EDP Goddess EDP ตัวนี้เป็น Goddess Intense นะคะ มีความแตกต่างแต่ในความแตกต่างมีความคล้ายความเหมือนกันอยู่เอิงเอยอยู่นะคะแต่สีถ้าเป็น EDP ก็จะเป็นแบบทองขาวสะอาดถ้าอันนี้จะเป็นแบบทองคาราเมลหรือทองสีบรอนซ์นะคะปริมาณที่เกมถืออยู่นี้คือ 90 ml นะเกมได้มาในราคา พีมาเมื่อตอน 3 เดือน 4 เดือนที่แล้วอะราคาจะอยู่ที่ 4,590 ประมาณนี้นะถ้าจำไม่ผิด นะขวดสวยขวดก็จะแบบมีความคล้ายคลึงกันกับ alien ทั่วไปนะคะด้านข้าง ด้านหลังQR code ก็จะสลักด้านหลัง ส่วนกล่องมันอยู่ด้านหลังของตู้โชว์น้ำหอมก็ขี้เกียจไปหยิบช่างมันมันก็กล่องน้ำหอมทั่วไปแหละ นะคะตัวนี้ก็จะมี 10 ml 30 ml 60 ml แล้วก็ที่เกมถืออยู่เนี้ย90 ml นะคะเพราะเราสะสมมาเนาะ เน้นสะสมไม่เน้นใช้เท่าไหร่เพราะมันสวย นะคะกลิ่นหลักของเขาที่เราได้กลิ่นนะของแรกๆก็จะมีวานิลา มี coconut มี white floral มี floral มี fresh มี citrus มี balsamic balsamic ก็เป็นพวกน้ำหมักน้ำส้มสายชูอะไรอย่างนี้นะแล้วก็มี woody ผสมมาแต่ในความที่ว่าเป็นกลิ่นหลักๆหลายๆตัวเนี้ยมี top note มี coconut กับเบอร์กามอตก็ medium note medium note เขาจะมี Indian jasmine นะคะเป็นมะลิจากอินเดียนะคะแล้วก็ jasmine tea นะคะก็เป็นดอกมะลิชาดอกมะลิชามะลิประมาณนี้ส่วน base note ของน้องก็จะมีวานิลา benzoin หรือ ต้นกำยานยางใช้ยางกำยานนะคะยางกำยานส่วนมากก็จะได้มาจากแถบSoutheast Asia เนี่ยแหละแถบบ้านเรายังจำชื่อไม่ได้ต้นมันจะเป็นต้นไม้สูงแต่คือมีความที่ว่า มีความที่มีทั้งดอกที่หอมมีทั้งกลิ่นยางที่หอมให้ความรู้สึกผ่อนคลายให้ความรู้สึกแบบ เขาเรียกว่าไงเป็นกลิ่นบำบัดเป็นกลิ่น aroma therapy ได้เลยนะคะแล้วก็อย่างสุดท้ายก็จะเป็น กลิ่นของขนแคชเมียร์หรือ cashmere wool นะคะ ก็ประมาณนี้มีหลักๆก็คือ2 4 7 7ตัวกลิ่นของเขา7ตัวแต่ blend ออกมาแล้วให้กลิ่นที่มีความรู้สึกที่หลากหลายมากเลยเข้าใจใช่ไหม หอม กลิ่นคือแบบ เปิดมาด้วยกลิ่นตัวเนี้ยถ้าเทียบกับ Goddess ตัวเนี้ยตัวนี้จะกลิ่นมะพร้าวนำเนาะกลิ่นมะพร้าวนำแต่ตัวเนี้ยจะเป็นกลิ่นที่แบบรู้สึกว่าเปิดมากลิ่นมะลิเลยรู้สึกได้กลิ่นมะลิกลิ่น ผลไม้หวานๆหอมๆหรือ ถ้าอีกในหนึ่งเกมรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนปีโป้สีม่วงกลิ่นมันคุ้นๆมันคุ้นเราที่สุดอะถ้าเทียบนะกลิ่นปีโป้สีม่วง แล้วก็กลิ่นวานิลาก็ค่อยๆแบบแทรกซึมออกมาไม่ได้แบบ แหลมออกมาอย่างที่ main course มันเขียนไว้นะแต่คือเป็นความรู้สึกว่าวานิลามันจะค่อยๆซึมแทรกซึมออกมาแล้วกลิ่นกำยานในที่นี้ก็คือแบบมันมีความเป็นกลิ่นต้องบอกก่อนว่ากำยานในที่นี้ต้นกำยานมันไม่ใช่กำยานเหมือนที่เราไปเคารพบูชาไหว้เทพนะกลิ่นพวกนั้นก็เป็นกลิ่นสังเคราะห์อีกทีนึงแต่เนี้ยกลิ่น original ของเขาจะมีความคล้ายคลึงกับกลิ่นวานิลาเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความเป็นแบบวานิลา คูณ2เข้าไปอีกแต่ว่ามันก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของกลิ่นกำยานนะมันจะให้รู้สึกว่า มันไม่ได้แบบวานิลาจ๋าแต่มันรู้สึกว่าดมแล้วมันมีความเป็นแบบวานิลาที่รู้สึกว่าผ่อนคลายดูอบอุ่นดูแบบ ดูสบายดูใจเย็นดูเย็นใจดีดูแบบ relax นะคะ ประมาณนี้แล้วก็มีส่วนกลิ่น cashmere wool เนี่ยคือเกมไม่รู้เอาตรงๆนะจากประสบการณ์ของผู้ที่เป็น fragrance lover เฉยๆก็ไม่รู้หรอกว่ากลิ่นแคชเมียร์เป็นยังไง ก็ไม่เคยดมแต่ก็พอรู้ว่าแคชเมียร์หรือตัวชะมดมันเป็นยังไงใช้ตรงไหนมา ทำเป็นน้ำหอมแต่ก็คือเรายังแยกไม่ออกแค่นั้นเอง ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะคะเพราะว่าก็เป็นผู้ แค่ คนชอบน้ำหอมคนหนึ่งนะคะทำไมต้องเป็น intense intense ตัวนี้คือบอกเลยว่า มันจะเป็นขั้นกว่าของperfume นะคะก็คือจะเข้มข้นกว่ามีความเข้มข้นกว่า บางทีบางครั้งตัว intense กับตัว perfume อาจจะเป็นแบบ base note เดียวกัน top note เดียวกัน middle note เดียวกันแต่มีความแบบ เจือจางที่ น้อยกว่ากันเข้าใจไหมบางสมมุติว่าเป็นperfume อาจจะใส่แอลกอฮอล์มาเยอะหน่อยส่วน intense ก็ลดปริมาณแอลกอฮอล์แต่เพิ่มหัวน้ำหอมเข้ามาเยอะหน่อยน่าจะเข้าใจได้เนาะประมาณนี้แหละถ้าใครที่ชอบน้ำหอมอยู่แล้วเรื่องพวกนี้ก็น่าจะเข้าใจอยู่เนาะถ้าไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรก็เรียนรู้กันไปเพราะว่าเกมก็ยังถือว่าเกมก็ต้องเรียนรู้เหมือนกันเพราะ ไม่มีอะไรที่แบบเราแบบโอ้ expert เราฉลาดแล้วไม่มี intense ตัวเนี้ยคืออยู่ได้กี่ชั่วโมงตามความคิดของเกมแล้วเกม 5-6 ชั่วโมงมีเอาเรื่องก็คือถือว่าเป็น long lasting อยู่นะ long last อยู่เหมือนกัน แล้วก็การกระจายตัวถือว่าแบบ ประมาณ 1ช่วงตัวของเรา แล้วก็ถ้า นานไปก็เริ่มจะแบบลดลงลดลงลดลง barrier ก็เริ่มจะลดลงนะคะส่วนแบบสุดท้ายก็อาจจะได้กลิ่นที่แค่บริเวณแบบผิวผิวเรา ถ้ามีใครมา หอมเราก็อาจจะได้กลิ่นว่าน้ำหอมหอมจัง คือตอนนั้นคือแบบก่อนที่นางจะ คลอดออกมา นางก็แบบโอ๊ยทำไมแบบ ใน IG เรามีต้องมีแต่แบบ เดี๋ยวก็Mugler ขึ้นมาเป็นวิดีโอ presentation แบบน้ำหอมตัวใหม่ คือยั่วตามากอะจะบอกว่าแบบให้เห็นว่าวับแวมแวมแบบนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยแบบโอ้ยยั่วสายตามากเลยสุดท้ายน้องเปิดตัวปุ๊บเกมสั่งปั๊บเลย ก็นั่นแหละ ก็เลยเป็นที่มาว่ามันอยู่ในมือฉันเรียบร้อยแล้ว ใครที่อยากจะใช้นะบอกเลยว่าใช้ได้ทุกเพศทุกวัยทุกช่วงอายุเลยบอกเลยว่า ตัวเนี้ยผลโหวตออกมาแล้วว่า ไม่ทำร้ายคนรอบข้าง แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นสาวเปรี้ยวสาวห้าวสาวหวาน สาวสาวซ้ำน้อยสาว ใหญ่อะไรใช้ได้หมดเลยคือแบบกลิ่นของเขาค่อนข้างที่จะเป็นแบบ ผู้หญิงเป็น feminine แล้วก็เป็นเฟมินิสต์ด้วย เป็นทั้งผู้หญิงหวานก็ได้เป็นแบบผู้หญิงแบบ ขัดขัดหน่อยก็ได้ ผู้ชายก็ใช้ได้นะ แต่จะบอกว่ามันยูนิเซ็กไหมก็ไม่ถึงกับยูนิเซ็กอะค่อนไปทางผู้หญิงมากกว่า แต่ผู้ชายก็ใช้ได้นะ ก็ลองใครที่เป็นผู้ชายก็ลองซื้อแบบเป็นไซส์จิ๋วๆไป ลองหาซื้อร้านแบ่งก็ได้ใน Shopee ก็มีมั้งใน TikTok ก็มีมั้งเดี๋ยวเกมจะแปะร้านที่แบบเกมไว้ใจใน Shopee ให้คุณซื้อกัน ให้คุณได้ซื้อได้ลองกันแล้วกันเนาะว่าแบบเผื่อเอามาลองก่อนที่จะสั่งซื้อไซส์จริง หรือว่าก่อนที่จะไปซื้อไซส์จริง จะบอกว่ารู้สึกว่าตัวนี้น่าจะเข้าที่ช็อปไทยราคาน่าจะอยู่ที่ 5,000 กว่าบาท 5,000 กว่าบาทประมาณนี้นะ ถ้าไซส์ 90 ml สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าพูดอะไรสรวนไปก็ขอกราบประทานอภัยด้วยนะ ใครที่ชอบคลิป น้ำหอมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เกมด้วย นี่ก็ลาไปแล้วนะคะกับ Alien Goddess Intense ตัวนี้นะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ ใน Fragrance Lover EP หน้านะคะ